อ่า
สวัสดีค่ะ มูลนิธิพัฒนาคุณภาพชีวิตคนตาบอด
อ่า ลองคำดูว่ามีอะไรบ้างอ่ะลองบอกดิ
มีโอกาสได้ลงพื้นที่มาเยี่ยมน้องแป้งสุพรรษานะคะ ซึ่งน้องจะมีความพิการทางการเห็นร่วมกับทางสติปัญญา
มีแมงปกติบ้างไหมลูก
น้องรู้สึกดีใจและมีความสุขมากๆ ที่ได้เจอพี่ๆนะคะ
หรอ
หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานานหลายปีค่ะ เราได้นำถุงยังชีพมาให้น้องด้วยนะคะ
กาแฟไม่ต้องกินนะลูกเด้อ
เราให้น้องสำรวจว่าข้างในมีอะไรบ้าง
กาแฟให้แม่กินหนูกินโอวัลติน
น้องรู้สึกมีความสุขกับกิจกรรมครั้งนี้มากเลยค่ะ
โค้ก
อ่าไหนแนะนำตัวเองซิชื่ออะไร
สวัสดีค่ะหนูชื่อนางสาวสุพรรษาอาศัยนา
ชื่อเล่นว่า
ชื่อน้องแป้ง
อ่าปีนี้อายุกี่ปีละ
สามสิบ
โอ้สามสิบเท่าไหร่แล้ว
สามสิบ
สามสิบ
สามสิบเอ็ด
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 อะไรจะบอก
สามห้าแล้วหรือเปล่า
อายุ อายุน้อยไหมเออเออ
เอ้ย
เออเป็นไงอยู่บ้านอย่างเดียวเลยไปไหนอ่าอยู่บ้านทำอะไรบ้างฮะไม่เดินแล้วเหรออืมวันนี้วันนี้กินข้าวยัง
กินแล้ว
วันนี้ได้อะไรกินข้าวครับ
อ่าปลานึ่ง
ปลานึ่ง
ที่มันเป็นปลายาวๆมันไม่ใช่ปลานิลนะมันเป็นปลาปลาอะไรที่มาจากทะเลจำชื่อปลาไม่
อืม
ปลาซาบะใช่ไหม
ได้หรอก ปลาซาบะ
คล้ายๆปลาทูไหมหรือปลาอะไร
คล้ายๆปลาทูอ่ะ
อืม
อ๋อถ้าคล้ายๆปลาทู
แล้วหนูชอบกินอะไร
ฮะ
หนูชอบกินอะไร
หนูชอบกิน
หนูชอบกินอะไร
ไข่ตุ๋นบ้างบางทีก็ชอบไข่ตุ๋น
ชอบกินไข่ตุ๋นอืมโอ้
ไปแข่งกีฬา
อยากไปเล่นกีฬาไหม
ไปเล่นกีฬา
อยากไปเล่นกีฬาหนูอยากได้อะไร
ฮะ
หนูอยากได้อะไรฮะอยากได้อะไรเป็นพิเศษ
ได้อะไรเป็นพิเศษใช่ไหม
ใช่
หนูมีนาฬิกาหรือยัง
อยากได้นาฬิกาเสียงไหม
นาฬิกาที่พูดได้อ่ะ
นาฬิกาพูดได้เอาเอานาฬิกาพูดได้
เออ
ขนาดนี้เวลาแปดนาฬิกา
เออเราอยากได้อะไรอีก
อยากได้นาฬิกาแล้วอยากได้อะไรอีก
เอออยากได้นาฬิกาเสียงแล้วอยากได้อะไรอีก
อยากได
หืม
้
อยากได้อะไรคะ
อยากได้อะไรอีก
คีย์บอร์ดคีย์บอร์ด
อะไรนะ
ไม่บอก
คีย์บอร์ด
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 อยากได้คีย์บอร์ด
คีย์บอร์ดเอามาทำไม
เล่น
เออคีย์บอร์ดขอลุงขนองเด้อ
ลุงขนองเหรอ
รู้จักลุงขนองสวัสดีลุงขนองหรือยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากได้คีย์บอร์ด
เออ
ขอจับมือหน่อย
อาจับมือลุงหน่อยเออ
<laughs>